สวัสดีครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราช วันพุธที่15กุมภาพันธ์2566วันจันทร์ที่13กระลุดไปเนาะครับท่านผู้ชมวันจันทร์ที่13กระลุดไปเพราะเขา เอาแก้ตัวไม่พี่น้อง วันจันทร์กับเพราะเขา วันที่15ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่โคราช บนวิ่งลูด8บนวิ่งลูด8จับคู่บนมี89 80 81 82 49 59 69 79ก็มีอยู่8คู่ บนก็มี8คู่ ก็มี89 80 81 82 94 95 96 97ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด8 89 82 80 81เน้น4คู่4หาง ทั้งหมดก็มีอยู่8คู่เน้น4คู่ ล่าง วิ่ง ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งลูด3ล่างก็มี0 2 0 3 0 4บนเฮ้ยบนนะ05 31 3 33 34 35บน8คู่ล่าง8คู่ เน้นล่าง เน้นล่างก็เน้น เน้นล่าง 31 34 35 33เน้นติด3นะครับนะ เน้นติด3เอาพี่น้องแนวทางลาวพัฒนา ปู่โคราช วันพุธที่15กุมภาพันธ์2566บนปูก็ให้วิ่ง8บนวิ่ง8จับคู่ก็มี8 9 8 0 8 1 8 2 9 4 9 5 9 6 9 7ส่วนตัวเน้นกับ4คู่4หางกับเน้นติด8ก็คือ89 82 80 81อันนี้บนเด้อพี่น้องเด้อบน ล่างกับวิ่งรูด3ล่างวิ่งรูด3ก็มี02 03 04 05 31 33 34 35ส่วนตัวเน้นกับ4คู่4หาง ก็มี31 33 34 35เน้นติด3เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม พิจารณาเบิ่งตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านได้ อันนี้คือลาวพัฒนาได้อพี่น้องได้อลาวพัฒนา วันพุธที่15กุมภาพันธ์2566ปู่โคราช ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน 2 ทุ่มครึ่งของวันพุธขอให้โชคๆกันมาเรื่องๆแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม